เวลาพูดถึงคนไทย หลายคนมักนึกถึงคำว่าใจดีกับบ้านเมืองปลอดภัย แต่ถ้าถามลึกลงไปว่า อะไรคือสิ่งที่ชาวต่างชาติ รักหรือไม่ชอบเกี่ยวกับคนไทยจริงๆ คำตอบอาจไม่ได้สวยหรูเสมอไป วันนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าชาวต่างชาติพูดถึงคนไทยว่ายังไงบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Feel-Good Thailand จะพาไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติใน Reddit โดยเขาตั้งคำถามไว้ว่า นอกจากความใจดีและอัตราอาชญากรรมที่ต่ำแล้ว คุณชอบอะไรในตัวคนไทยอีกบ้าง แล้วมีอะไรที่คุณไม่ชอบ เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีสิ่งที่ชาวต่างชาติไม่โอเคเกี่ยวกับประเทศไทยบ้าง แต่เดี๋ยวก่อน ลองฟังดูก่อนว่ามันคืออะไร เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยค่ะ ผมชอบในความยืดหยุ่นในการบริการเรื่องต่างๆของที่นี่ ถ้าคุณอยากลงจากรถเมล์แต่ไม่ใช่ป้ายจอดนะเหรอ ส่วนใหญ่คนขับก็จะจอดให้คุณทันที ถ้าอยากขายของ ถ้าคุณเป็นคนไทย ก็แค่ขายตามหัวมุมถนนได้เลย อยากเช่าห้องโดยไม่มีบัญชีธนาคารและถือวีซ่านักท่องเที่ยว จ่ายมัดจำเป็นเงินสด ผมก็ได้เงินคืนทุกครั้ง ทั้งที่อีกฝ่ายสามารถเอาเปรียบผมได้ง่ายๆ ผมเคยไปใช้ยิมแบบรายครั้ง แล้วเขากำลังจะปิด ผู้หญิงคนนั้นบอกให้ผมใช้ต่อฟรี สี่สิบห้า นาทีที่เหลือ และไม่ยอมรับเงินเลย สิ่งแบบนี้หาได้ยากในประเทศที่มีระเบียบเคร่งครัด และมีมาตรฐานตายตัว แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้ว่าใช่ ผมเคยสงสัยเหมือนกันว่าจะอธิบายสิ่งเหล่านี้ให้คนเข้าใจยังไงดี เวลามีคนถามว่าผมชอบอะไรในประเทศไทย ถ้าพูดกันตรงๆ ก็คือมันคือการไม่ทำตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด และการหลับหูหลับตาให้ผ่านไป ซึ่งสิ่งนี้สามารถลามไปถึงเรื่องอื่นๆ เช่น การทุจริต แต่ในกรณีของไทย มันกลับทำให้คุณภาพชีวิตโดยรวมดีขึ้น ความคิดแบบไทยๆ คือ ถ้ามันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนหรือเป็นอันตราย ก็ถือว่าโอเค สำหรับคอมเมนต์นี้ถือว่ามองได้ตรงมากเลยนะคะ แต่ต้องประเมินเรื่องจริยธรรมความถูกต้องให้ดีค่ะ อย่างเช่นคนต่อไปที่มาตอบกลับคอมเมนต์ว่าผมคิดว่าคุณอาจมองข้ามอีกมุมหนึ่งไปด้วยนะ ความคิดแบบถ้ามันไม่ก่ออันตรายทันที ก็โอเค เป็นเรื่องที่พบบ่อย แต่ปัญหาของความคิดแบบนี้คือมันไม่คำนึงถึงผลกระทบในอนาคต อย่างเช่น ผมจอดรถบนทางเท้า ยี่สิบ นาทีเพื่อรออาหาร แล้วไม่คิดว่าคนที่ใช้วีลแชร์อาจจะมาก่อนในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า แล้วเขาต้องเดินกลับไปไกลเพื่อข้ามทางม้าลาย นั่นก็คือทำให้คนอื่นเดือดร้อนในทางอ้อมได้เช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ผมชอบความรู้สึกของความเป็นชุมชนในประเทศไทย และชอบที่ที่นี่มีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะวันไหน ถ้าผมนั่งอยู่บ้านแล้วรู้สึกอยากออกไปข้างนอก ก็มักจะหาเพื่อนไปทำกิจกรรมสนุกๆได้เสมอ ต่างจากชีวิตตอนอยู่สหราชอาณาจักรที่แทบต้องรอถึงสุดสัปดาห์ถึงจะมีอะไรให้ทำ หลังจากอยู่ที่นี่มาสี่ปี สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดคือการบริหารจัดการในที่ทำงานหลายๆแห่ง แม้กระทั่งในงานที่ดีมากๆ ผมก็เริ่มเบื่อกับการจัดการที่แย่ เห็นได้ชัดเลยว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้น และพนักงานถูกเอาเปรียบ แต่ผู้บริหารกลับไม่ยอมฟังใครเลยแม้แต่น้อย และเชื่อว่าวิธีของตัวเองดีที่สุด ที่แย่คือในวัฒนธรรมไทย มันยากมากที่ใครจะกล้าตั้งคำถามหรือขัดแย้งกับผู้มีอำนาจ คอมเมนต์นี้ชอบความเป็นไทย แต่น่าจะไม่ชอบวิธีการทำงานของบริษัทที่เขาทำงานอยู่นะคะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ บอกไว้ว่าผมชอบที่คนไทยชอบเรื่องอาหาร มีความสนใจในอาหารพื้นเมืองที่หลากหลาย รวมถึงอาหารจากภูมิภาคอื่นและอาหารต่างประเทศด้วย มันทำให้ได้กินอาหารอร่อยและคุยกันสนุกมากเวลาอยู่บนโต๊ะอาหาร คอมเมนต์นี้น่าจะเป็นนักชิมนะคะเนี่ย มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าเรื่องอาหารเป็นหัวข้อที่ทำให้คนไทยคุยกันได้เสมอ ถึงจะเป็นแค่พูดชื่อร้านที่ไม่เคยได้ยิน แล้วตามด้วยร้านนั้นต้องไปให้ได้นะ เป็นเรื่องจริงเลยนะคะเนี่ย หนึ่งในหัวข้อสนทนาที่คุยได้ไม่มีเบื่อก็คือเรื่องการกินนั่นเอง คอมเมนต์ต่อไป สิ่งที่ชอบก็คือศาสนาพุทธ คนไทยส่วนใหญ่หัวเราะง่าย สุภาพและในตอนที่นั่งขนส่งสาธารณะมันเงียบสงบ และผมชอบนั่งรถมอเตอร์ไซค์ เพราะไม่มีการเบียดเสียด เคารพพื้นที่ส่วนตัวกันดี แต่สิ่งที่ไม่ชอบก็คือ สไตล์การขับรถและไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคนเดินถนน เรื่องการรักษาหน้าบางครั้งก็เกินไปและอาจเป็นอันตรายได้ มีครั้งหนึ่งผมโดนคนขับรถตู้ว่า เพราะผมสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร ผมไม่อยากไปนั่งหลังสุด เพราะมันคับแคบและต้องก้มตลอดเวลา นั่นมันแย่มาก มีคนมาคอมเมนต์ตอบกลับว่า ใช่เลย ผมเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าการรักษาหน้าในวัฒนธรรมไทยบางทีมันก็เกินไปหน่อย คนไทยสองประเภทที่ไม่ค่อยใจดีก็คือ หนึ่ง คนขับรถตู้กับพ่อค้าแม่ค้าบางคนในตลาด แต่ตัวร้ายของจริงต้องยกให้แท็กซี่มิเตอร์นี่แหละ แล้วก็ตามมาด้วยคนขับตุ๊กตุ๊ก คนนี้น่าจะเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับการเดินทางกับรถในกรุงเทพมาแน่นอนค่ะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ถ้าคนไทยรู้จักคุณแล้ว เขาจะทำเรื่องดีๆให้คุณแบบเกินคาดเลย เจ้าของบ้านของผมเอาอาหารเย็นกับเบียร์มาให้ และจะเอายามาให้เวลาผมป่วย แต่อีกด้านหนึ่งคือพวกเขาติดโทรศัพท์มากเลย เวลาไปข้างนอกหรือตอนที่อยู่ในยิมทุกคนเอาแต่ถ่ายเซลฟี่ ไม่ค่อยอยู่กับกิจกรรมตรงหน้าเท่าไหร่ คอมเมนต์นี้มาแชร์ต่อจากคอมเมนต์ที่แล้วว่า แค่อยากจะบอกว่าเจ้าของบ้านฉันก็เยี่ยมมากเช่นกัน เขาพูดภาษาอังกฤษได้ ส่งรูปบิลค่าน้ำค่าไฟมาให้ ถ้าฉันว่างแล้วนั่งอยู่หน้าบ้านตอนเช้า ภรรยาเขาก็จะเอาอาหารมาให้รู้สึกโชคดีมากๆเลย คอมเมนต์ต่อไปค่อนข้างยาวเลยค่ะ ผมอยู่ที่นี่มา สิบเก้า ปีแล้ว ส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพกับชลบุรีทำงาน แต่ตอนนี้มาอยู่ในป่าทางตะวันออกเฉียงใต้ ตลอดเวลานั้น แน่นอนว่าเคยเห็นอาชญากรรมหรืออ่านเจอ แต่ไม่เคยตกเป็นเหยื่อเลย แม้จะไปมาทั่วประเทศออกตอนดึกๆ ตอนนี้ที่ผมเขียนอยู่นี่คืออยู่ในตลาดที่มืดแทบสนิทและปิดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลางเมือง ผมนั่งอยู่นอกตลาดพิมพ์บน MacBook ถ้าเป็นบ้านเกิดผม ไม่มีทางที่ผมจะทำแบบนี้ได้ตอนกลางคืน แถมจะหนาวกว่านี้เยอะด้วย ประเทศไทยคืออัญมณีที่ซ่อนอยู่ ผมมาเที่ยวครั้งแรกตอนต้นยุค สองพัน แล้วไม่เคยกลับอีกเลย และคงจะไม่กลับแล้วด้วย คนที่นี่ดีมาก ซึ่งสำหรับผมดีไม่ได้แปลว่าต้องยิ้มตลอดหรือเป็นมิตรเสมอ แต่แม้เวลาที่อารมณ์ไม่ดี เขาก็ยังรับมือกับสถานการณ์ต่างจากที่ผมเติบโตมา แน่นอนว่าก็มีข้อยกเว้น แต่ผมมีประสบการณ์ สิบเก้า ปีในการเดินทางไปทั่วประเทศ ทั้งในที่ห่างไกลและกลางคืน ถ้าคุณเป็นแฟนประเทศไทย ลองไปแม่สะเรียงดูสิ จะได้เจออะไรใหม่ๆ ผมมีประสบการณ์ที่สุดยอดมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันชอบแนวคิดแบบอยู่ร่วมกันโดยไม่ก้าวก่ายที่คนไทยดูจะยึดถือ ถ้าคุณเคารพกฎหมาย วัฒนธรรม และไม่ทำตัวแย่ คุณก็จะได้รับความเคารพตอบกลับ ฉันเป็นคนไม่เชื่อศาสนาจากอเมริกา ฉันชอบมากที่แม้คนไทยส่วนใหญ่จะนับถือพุทธศาสนา แต่เขาไม่เคยยัดเยียดความเชื่อให้ใคร และคนที่นี่มีน้ำใจและช่วยเหลือแม้ไม่จำเป็นต้องทำ ถ้ามองในแง่ลบ อาจคิดว่าความใจดีนั้นมาจากความเชื่อในกรรม แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ฉันก็ยังเลือกอยู่ในสังคมที่คนมีน้ำใจและสุภาพเป็นเรื่องปกติ ซึ่งหายากขึ้นเรื่อยๆในโลกทุกวันนี้ ต่อไปเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะคะ ผมชื่นชมวัฒนธรรมไทยมาก ในฐานะชาวต่างชาติ คุณจะรู้สึกอิสระและทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ ผู้คนเป็นมิตรใจดีและเปิดกว้าง แต่สิ่งที่ผมคิดว่าแย่มากคือ การพูดคุยเรื่องปัญหาหรือเรื่องส่วนตัวมันยาก คนไทยส่วนใหญ่มักจะยิ้ม ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือโกรธอยู่ ระดับการสื่อสารทางอารมณ์ต่ำ และมันยากที่จะเคลียร์ปัญหา เพราะจากที่ผมเจอคนไทยมักจะเก็บความรู้สึกไว้ จากคอมเมนต์ที่เราได้อ่านกันในวันนี้ จะเห็นได้ว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่ยังคงชื่นชมในความมีน้ำใจ ความยืดหยุ่น และบรรยากาศสบายๆของคนไทย แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางพฤติกรรมที่ทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด เช่น การรักษาหน้าจนไม่กล้าพูดตรงๆ หรือการขาดความเคารพต่อกฎจราจร ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าแม้จะมีข้อดีมากมาย แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่เราคนไทยอาจมองข้าม และสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ในอนาคตคิดยังไงกับมุมมองของชาวต่างชาติเหล่านี้ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยตัวเองไหมคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ